จัดเข้ามาให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นตัว rare item อีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็น Toyota Altis 1.8V นะคะปี 2018 ราคา 439,000 บาทค่ะพี่จัดยอดเต็มคันนี้ผ่อนเดือนละเพียงแค่ 7,300 บาท บอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคันเลยนะคะ นี่คือสภาพยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคะ อาจจะมีบางส่วนนะถูกถอดออกไปทำความสะอาด แต่วันนี้จะพาดูนะคะ โครงสร้างหลักเดิมโรงงานนะคะ ดูหัวน็อตแต่ละจุดเลยนะ ว่าน็อตมีการแกะไขขยับเขยื้อนแค่ไหนหรือเปล่านะคะสำหรับใครสนใจอยากดูรถมือสองหรือว่าอยากสนใจรถมือสองไว้ใช้งานอยู่นะคะ ฝากกดติดตามคลิปนี้หนึ่งคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาดูรถที่เข้ามาบริษัทเพชรยนต์นะคะ ว่าสภาพก่อนปรับสภาพเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่สนใจอัลติสมือ2นะคะสำหรับวันนี้กลับมาเจอกับนุชอีกแล้วนะคะที่บริษัทเพชรยนต์รถมือ2นะคะวันนี้นะนุชมีอัปเดตรถเข้าใหม่ก่อนปรับสภาพมาให้ดูอีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับตัวนี้ได้เป็นตุนรุ่นที่ rare item อีกหนึ่งคันเลยนะคะกับ Toyota Altis นะคะ 1.8V ค่ะ ปี 2018 ราคา 439,000 บาทค่ะพี่คันนี้นะคะ จัดยอดเต็มฟรีดาวน์นะ ผ่อนเดือนละเพียงแค่ 7,300 บาท ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79%เท่านั้นเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนมองหา Toyota Altis มือ 2 ไว้ใช้งานอยู่นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดในคลิปนี้นะคะนุชจะพามารับชมนะคะ สภาพตอนรับเข้าของบริษัทเพชรยนต์นะคะ ว่าสภาพเป็นยังไงบ้าง ใครที่ไม่กล้าซื้อรถมือ2นะคะ กลัวรถมือ2นะคะ มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมานะคะ วันนี้ค่ะนุชมีรถคันนี้นะคะ แจ้งก่อนเลยนะว่าคันนี้ยังไม่ผ่านการเก็บงานหรือว่าปรับสภาพเลยนะคะ พี่ๆรีบมารีวิวให้เห็นเลยนะคะ ดูเพียวๆเลยนะ อาจจะมีบางอย่างนะคะที่โดนถอดออกไปทำความสะอาดหรือว่าเก็บงานนั่นเองนะคะ แต่วันนี้จะพาดูโครงสร้างเลยนะว่าเดิมแท้แค่ไหนเรารับรถเข้ามานะคะ เราคัดเกรดมาให้แล้วทุกคันนะพี่ๆนะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอใหม่มาแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดรอบคันนะคะ กับตัวรถคันนี้เลยนะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูด้านหน้าค่ะพี่ในส่วนของรายละเอียดตัวกระจังหน้านะคะ เป็นสีโครเมียมค่ะอยู่สภาพสวยๆมาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกมีมาให้อยู่สภาพสมบูรณ์เลยกันชนด้านหน้านะคะ ไม่มีริ้วรอยสะกิดหินหรือว่ารอยถลอกนะ อยู่สภาพสวยๆไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวโป่งซุ้มล้ออยู่สภาพเดิมนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะ สีเดิมโรงงานอีกด้วยนะได้เป็นแบบสี two-tone นะคะยางปี 2023 แบบนี้เลยนะคะ สภาพดอกยางนะคะ ยังวิ่งใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะพี่ๆหรือว่ากระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นระบบปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกด้านหน้าตัวรถคันนี้ได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าเลยนะคะ แล้วก็กระจกเดิมโรงงานรอบคันแบบนี้สวยๆนะคะ นี่เลยสีดำเรียบเนียนนะคะ ตัวในส่วนของรายละเอียดประตูนะคะ ไม่เคยมีการโดนเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะ ตัวรถบอดี้โครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะ นุชรับประกันมาให้เลยคันนี้ เป็นรถใช้งานมือเดียวประวัติศูนย์รถหน่วยงานปลดระวางด้วยนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 7,000 300 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆท่านไหนมองหาอยู่นะคะ ติดต่อมาได้เลยนะกับ 1.8V นะเป็นรถแรแล้วอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ กระจกรอบคันได้เป็น part เดิมมาพร้อมนะคะ ติดตั้งสัญญาณการขโมยมาให้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเปิดมาดูภายในนิดนึงสำหรับคันนี้ขอแจ้งเลยนะคะ ว่าเบาะคู่หน้าเนี่ยมีการโดนถอดไปทำความสะอาดนะ วันนี้ให้ดูเพียวๆนะ แต่ก่อนอื่นนะคะขออนุญาตเปิดไฟในรถนิดนึงนะ อ่ะมารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดด้านหน้านะคะ อาจจะมืดนิดนึงนะคะ พี่ๆต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่ารถเพิ่งรับเข้า อยากให้ลูกค้านะคะ เห็นสภาพตอนรับเข้านะว่าโครงสร้างหลักเดิมไหมนะคะ นี่คือสภาพตอนรับเข้าเลยอาจจะมีการถอดเบาะไปทำความสะอาดนะคะ พี่ทำไมถึงทำความสะอาดเบาะอาจจะมีริ้วรอยย่นเล็กๆน้อยๆนะคะนุชทำความสะอาดให้หมดเลยนะ ตัวนี้นะคะเบาะคู่หน้าโดนปรับนะโดนถอดออกไปปรับ ทำการปรับสภาพอยู่นะคะ แต่ให้ดูเลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยน้ำท่วมหรือว่าใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่มีขึ้นสนิมหรือว่าอะไรต่างๆเลยนะคะ อยู่สภาพเดิมแบบนี้นี่เลยนะคะ ภายในเดิมๆนะพี่ยังไม่ผ่านการเก็บงานเลย คอนโซลด้านหน้าค่ะอยู่สภาพกริบๆแบบนี้หน้าจอทัชสกรีนกล้องถอยหลังเกียร์ออโต้ระบบแอร์ออโต้พวงมาลัย multifunction อยู่สภาพเดิมเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวหลังคาบนหลังคาไม่มีริ้วรอยเจิมนะคะ หรือว่าร่องรอยคราบนะ ตัวเบาะด้านหลังนะคะ ก็อยู่สภาพเดิมแบบนี้นะคะ ไม่มีริ้วรอยการฉีกขาดเลยนะคะ สวยๆเดิมๆค่ะพี่ภายในนะคะ ไม่มีช้ำสำหรับเสาบีนะคะ หัวน็อตอยู่สภาพเดิมเลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยการแกะไขนะคะ แผ่นเพจเดิมมีมาให้เห็นแบบนี้ด้วยสติกเกอร์ต่างๆ มีมาให้ คันนี้เป็นรถใช้งานนะคะ ของรถหน่วยงานปลดระวางด้วยนะกดปลดประจำการ ข้อดีของรถหน่วยงานนะคะ พี่ๆหนูขอแจ้งอย่างนี้เลยนะคะ เข้าตรวจสอบศูนย์ทุกระยะการใช้งานแน่นอน เพราะฉะนั้นลูกค้าไว้วางใจนะคะ ในเรื่องของตัวโครงสร้างได้เลยนะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนค่ะ สามารถนำสำเนารถไปตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะสำหรับตัวนี้นะคะ เพราะว่ารถของเขาจะมีการเข้าตรวจสอบศูนย์ทุกระยะการใช้งานแน่นอนนะคะ พี่ๆหรือว่าจะเป็นห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ นี่เลย ตัวเบาะไม่มีช้ำนะคะ ตัวเบาะอยู่สภาพเดิมเบาะสีดำสวยๆกริบๆแบบนี้นะภายในยังไม่ได้เก็บงานหรือว่าปรับสภาพนะคะ วันนี้พามาชมเลยนะ สภาพไม่ช้ำมากเลย ไม่ได้ช้ำเลยนะคะ พี่ๆค่ะ ตัวหัวน็อตด้านข้างนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ พี่เพราะว่ามันมืดมากเลยนะคะ ไม่เห็นนะ แต่ใครอยากดูรายละเอียดตัวรถนะคะ นัดมาดูรถได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพ สันเหลี่ยมคมๆรอบคันเห็นได้ชัดนะคะ สีดำสวยๆแบบนี้ ไฟท้ายเดิมโรงงานอีกด้วยนะคะ ไฟท้ายไม่มีรอยการแตกร้าว ไฟท้ายเดิมนะคะ มาเป็นสีโครเมียมตัด แล้วก็ตาสัญลักษณ์โคราอัลติสอยู่สภาพเดิม 1.8V อยู่สภาพเดิมแบบนี้เลย ไม่มีริ้วรอยการโดนชนเบียดมาแน่นอนนะคะ ใครมองหาอยู่นะคะ กับ Toyota Altis 1.8V นะวันนี้ได้เป็นรถ rare item อีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะกระจกด้านหลังนะคะ ได้เป็นกระจก part เดิมหลังคาไม่มีริ้วรอยการพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะคันนี้บอกเลยว่าได้ไปสวยคุ้มแน่นอนสำหรับเปิดฝาท้ายขึ้นมานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูก่อนเลยโครงสร้างหลักนะคะตัวด้านหลังนะคะ หัวน็อตรอยซิลิโคนอยู่สภาพเดิมแบบนี้นะคะ ไม่มีช้ำเลยน็อตที่ยึดฝาไฟท้ายด้านหลังนะคะ ไม่มีช้ำแบบนี้อยู่สภาพเดิมๆทั้งสองฝั่งเลยนะคะนี่นะคะน็อตหัวน็อตเดิมๆรอยเบรกอาร์คต่างๆ อยู่สภาพเดิม ห้องเก็บสัมภาระคันนี้นะคะ กว้างขวางเก็บกระเป๋าเดินทางได้จุกๆอีกด้วยนะคะ แล้วก็มากันต่อในส่วนของรายละเอียดยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือคันนี้มีมาให้ครบแบบนี้เลยนะพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากได้รถมือสองหรือว่า Toyota Altis มือสองไว้ใช้งานอยู่นะคะ สอบถามรายละเอียดมาหาหนูได้เลย หรือว่ากำลังมองหาอยู่นะคะ กับรถ rare item อีกหนึ่งคันคันนี้เลย 1.8V นะคะกับ Toyota Altis ปี 2018 ราคา 439,000 บาทนะคะฟรีดาวน์จัดยอดเต็มคันนี้ผ่อนเดือนละเพียงแค่ 7,300 บาทเท่านั้นนะคะ ภายในนี้เลยนะคะ ให้เห็นเลยนะคะ โครงสร้างหลักนะคะ ไม่มีการโดนน้ำท่วมมานะพี่ๆอยู่สภาพเดิมเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูนิดนึงนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ อยู่สภาพเดิมแบบนี้นะคะ มาพร้อมระบบควบคุมเครื่องเสียงนะคะ รับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ เรือนไมล์สีฟ้าแบบนี้เลย ไมล์ใช้งาน 175,466 กิโลนะคะ แล้วก็หน้าจอ touch screen พร้อมกล้องถอยหลังระบบแอร์ออโต้เกียร์ออโต้แบบนี้สวยๆเลย คอนโซลไม่มีช้ำนะคะ กระจกอยู่สภาพเดิมนะคะ ที่บังแดดนะ ยิ่งอยู่สภาพเดิมด้วยไม่มีริ้วรอยการถลอกเลยนะคะ อยู่สภาพสวยๆแบบนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจรถมือสองนะคะ ไว้ใช้งานอยู่นะคะ ติดต่อมาหานุชได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่าง รับรองได้ไปคันนี้คุ้มกันแน่นอนนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจโทรมาหานุชได้เลยนะคะ กับ Toyota V ออก Toyota Altis ขอให้ดีค่ะ Toyota Altis 1.8V นะคะ คันนี้เป็นปี 2018 เป็นรถใช้งานมือเดียวเลยประวัติศูนย์นะคะ กระจกรอบคันได้เป็น part เดิม ภายในเมื่อกี้ให้เห็นแล้วรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพามารับชมนะ push start มีมาให้นะคะกุญแจสำรองมีมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่ปรับ กระจกมีอยู่ด้านนี้เลย ซอกประตูเสา A นะ อยู่สภาพเดิมนะ ถือเลยว่าคันนี้สภาพไม่มีช้ำเลยนะคะ เดิมๆโรงงานนะคะ แล้วก็เสา B ทั้งสองฝั่งหัวน็อตอยู่สภาพเดิม สติกเกอร์ต่างๆ มีติดตั้งมาให้แล้วจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครสนใจนะคะ คันนี้นะยังไม่ปรับสภาพเสร็จนะคะแต่บอกเลยว่าปรับสภาพเสร็จแล้วนะคะ สวยแน่นอนค่ะพี่ใครที่สนใจสามารถโทรมาหาหนูได้เลยนัดดูรถได้จริงนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ เปิดทำการทุกวันเลยนะคะ ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนั่นเองนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบๆแบบนี้เลย สนใจยังไงโทรหาหนูได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่าง เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องกันนิดนึงนะคะ ว่าสภาพเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ มาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่อง Duo VVTi เดิมแท้โรงงาน 4 สูบ เป็นเครื่อง 1,800 ซีซีแบบนี้เลย ฝาครอบเครื่องไม่มีรอยการแตกร้าว ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคานหน้าอยู่สภาพเดิมนะคะ หัวน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะคานหน้าไม่มีการโดนชนหน้ามาแน่นอนนะคะ หรือว่าด้านข้างนะไม่มีแน่นอนค่ะ หัวน็อตอยู่สภาพเดิม น็อตยึดฝากระโปรงนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้ฝากระโปรงเดิมๆโรงงานสติกเกอร์ต่างๆ มีติดตั้งมาให้เห็นแบบนี้เลยสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ Toyota Altis มือ 2 ไว้ใช้งานอยู่นะคะโทรมาหานุชได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ รับรองได้ไปคันนี้สวยคุ้มแน่นอนกับราคาเพียงแค่ 439,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ได้เป็นรถใช้งานมือเดียวประวัติศูนย์ค่ะพี่ขาเป็นรถหน่วยงานปลดระวางด้วยนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะโทรหานุชมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทร 0914447982 ขออนุญาตสรุปให้อีกทีหนึ่งคันนี้ Toyota Altis 1.8V ปี 2018 ราคา 439,000 บาท ไมล์ใช้งาน 170,000 กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับใครสนใจโทรมาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่าง นัดดูรถได้เลยค่ะที่บริษัทเพชรยนต์นะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ช่องของนุชนิดนึงนะ เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ อัลติสมือสองเข้ามาใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ